เราจะต่อสายไปที่พรรคใหม่สักพรรคหนึ่งพรรคนั้นก็คือพรรคเศรษฐกิจ
ใช่ เศรษฐกิจ
ประเด็นที่น่าสนทนา พลเอกรังสีกิติยานทรัพย์เป็นหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจ
ค่ะ
เป็นแคนดิเดต
นายก
นายกลำดับที่หนึ่งของพรรคเศรษฐกิจ
ค่ะ
แต่ลงปาร์ตี้ลิสต์ลำดับที่สิบเกิดอะไรขึ้น
เพราะฉะนั้นไปคุยกับเจ้าตัวกันเลยนะคะพลเอกรังษีเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณรังสีฮะ
สวัสดีค่ะพลเอกรังษีคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณดนัยคุณอมรรัตน์และท่านผู้ชมผู้ฟังทางบ้านครับ
ค่ะ
ไม่เข้าใจเป็นหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจเป็นแคนดิเดตนายกคนที่หนึ่งของพรรคเศรษฐกิจแต่ลงปาร์ตี้ลิสต์ลำดับสิบซึ่งสอบตกแง่ๆมันเกิดอะไรขึ้นทำไมไปอยู่อันดับสิบล่ะ
อืม แต่ อืม
ครับผมดีใจนะที่สื่อสนใจเรื่องนี้เป็นแบบนี้นะครับคือนโยบายพรรคเศรษฐกิจเนี่ยมันมีอยู่สี่ข้อ
ครับ ครับ
นะข้อหนึ่งข้อสองเนี่ยก็คือการสร้างเมกะโปรเจกต์คือรถไฟความเร็วสูง
อืม
กับโอเชียนลิงก์ซึ่งอันเนี้ย <clears throat> มันต้องเป็นการปฏิบัติของฝ่ายบริหารนะครับ
ครับ
สองเนี่ยสองเนี่ยข้อสามข้อสี่ของผมเนี่ยคือการแก้ปัญหาคอร์รัปชันด้วยการออกกฎหมายประหารชีวิตทั้งผู้ให้ผู้รับนะครับ
ครับ
ทั้งทั้งโทษจำโทษประหารไม่มีการลดโทษ
ครับ
ข้อสี่เนี่ยเราปรับปรุงกระบวนการยุติธรรมเพื่อที่จะให้บังคับใช้กฎหมายตามข้อสามได้นะครับ
ครับ
ก็ผมจะปรับปรุงตั้งแต่ต้นน้ำคือตำรวจปลายน้ำคือกรมราชทัณฑ์นะครับ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยอันเนี้ยมันเป็นฝ่ายนิติบัญญัติ
อืม
นะครับเพราะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยวางไว้นะฮะเป็นยุทธศาสตร์ของพรรคว่าถ้าประชาชนนะฮะให้ความไว้วางใจที่จะให้พรรคเข้าไปทำงานในสี่ข้อที่เป็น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 นโยบายหลักเนี่ย
ครับ ครับ
ผมก็กำหนดไว้ว่าเบอร์หนึ่งถึงเบอร์เก้าเนี่ยจะต้องทำงานเกี่ยวกับนิติบัญญัตินะครับเต็ม
อืม ครับ
อืม
ตัวไม่มีการดำรงตำแหน่งทางการเมือง
อืม อืม
นะครับแล้วเบอร์หนึ่งถึงเก้าเนี่ยก็จะเข้าไปผลักดัน ตัวนโยบายพรรคข้อสามข้อสี่เพราะมันต้องแก้กฎหมายในสภานะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ส่วนส่วนผมเองเนี่ยผมไม่ถนัดงานนิติบัญญัตินะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นผมเนี่ยก็จะมาผลักดันในข้อหนึ่งข้อสอง
ครับ
อืม
ก็คือการสร้างเมกะโปรเจกต์เพื่อฟื้นฟู เพื่อเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจทั้งมหภาคและจุลภาค
ค่ะมาทำ
ครับ
นะครับ
บริหาร อืม
ใช่ครับ
ค่ะ
ทีนี้ทีนี้ปัญหาก็คือ พรรคใหม่อย่างพรรคเศรษฐกิจแม้เริ่มจะมีเรตติ้งแต่คาดหวังไม่ได้เลยที่จะได้ ปาร์ตี้ลิสต์ ถึงสิบคนนะครับถ้าได้ไม่ถึงสิบคนเท่ากับชื่อของรังสีกิติยานทรัพย์ก็หลุดเลยไม่ได้เป็นสสนะ
ก็แบบนี้ครับทั้งหมดเนี่ยขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของประชาชนนะฮะว่านโยบายภาคเศรษฐกิจเนี่ย
ห้า ห้า
สามารถจะแก้วิกฤตของประเทศไหมได้ไหมซึ่งเรามีวิกฤตใหญ่สาม
อืม
อืม
วิกฤตก็คือหนึ่งวิกฤตเรื่องเศรษฐกิจสองวิกฤตเรื่องการคอร์รัปชันสามวิกฤตเรื่องความมั่นคง
อืม
นะส่วน
ครับ
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติผมได้อ่ะผมเป็นปาร์ตี้เบอร์หนึ่งแล้วผมได้เป็นคนเดียว
อืม ครับ ครับ
มันจะมีความหมายอะไรครับก็เท่ากับว่าเราขายฝันถูกไหมฮะ
ครับ
แต่นี่เราเป็นการเตรียมการว่าถ้าประชาชนตัดสินใจนะฮะมอบเสียงข้างมากให้พรรคเศรษฐกิจพรรคเราพร้อมทำงานแล้วก็จะไม่มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันในเรื่องการมาแย่งตำแหน่งรัฐมนตรีเพราะคุณต้องเข้าใจว่าวันนี้เนี่ยการเมืองแบบเก่าเนี่ยนะครับเป็นสสด้วยเป็นรัฐมนตรีด้วยแล้วก็ขาดประชุมสภาสภาก็ล่ม
ครับ อ่า ครับ
นะครับซึ่งผมไม่อยากทำแบบนั้นนะครับเพราะวันนี้บ้านเมืองเรามันสู่จุดได้โซนอันตรายแล้วเพราะนั้นเนี่ยทั้งหมดเนี่ยขึ้นอยู่กับประชาชน
ครับ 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 ครับ
อืม
นะครับผมถามว่าถ้าพรรคเศรษฐกิจได้ไปอ้าวแค่หนึ่งตำแหน่งสองตำแหน่งสามตำแหน่งสี่ตำแหน่งห้าตำแหน่งก็ทำอะไรไม่ได้คุณก็เห็นอยู่แล้วพรรคเล็กๆมันทำอะไรได้ที่ไหน
ครับ โอเค
อืม
เพราะว่าผมมาเล่นการเมืองรอบนี้ผมไม่ได้มาเล่นเพื่อผมอยากมาเป็นสสเลยผมต้องการเข้ามาแก้ไขปัญหาประเทศ
ครับ ครับ
ซึ่งประชาชนตัดสิน
อืม
ครับ
นะครับซึ่ง ซึ่งถ้าถ้าประชาชนฟังเหตุผลผมแล้วก็อยู่ที่ที่ประชาชนว่าจะเอาอย่างไงนะครับ
ครับ ครับครับอ่ะคุณรังสีพรรคเนี่ย การเมืองแบบไทยๆหรือประเทศไหนก็แล้วแต่นะ พรรคมันขึ้นอยู่กับตัวบุคคลเหมือนกันนะ ถ้าถ้าพลเอกรังสีไม่ได้เป็นสสหลุดจากจอเรดาร์ผมว่าพรรคเศรษฐกิจ พรุ่งนี้ก็ก็ก็เหี่ยวเลยนะ
อืม
ไม่ครับแบบนี้คุณดนัยคุณดนัยต้องคิดแบบนี้ว่าเราจะไปดูถูกประชาชนได้ยังไง
ครับ
นะครับเพราะผมชี้แจงแล้วว่าทำไมผมจัดเบอร์หนึ่งถึงถึงถึงเบอร์เก้าเพราะเบอร์หนึ่งถึงเบอร์เก้าเนี่ยผมจะมอบให้ไปทำหน้าที่บัญญัติเพื่อผลักดันนโยบาย
อืม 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 อืม
ข้อหนึ่งข้อสองนะครับ
อืมอืม
ไอ้ข้อข้อสามข้อสี่
อืม
นะฮะฝ่ายบริหารก็ทำข้อหนึ่งข้อสองก็เป็นการเรียกว่าเป็นยุทธศาสตร์นะฮะของแผน
อืม
ของพรรคเศรษฐกิจซึ่งเราพร้อมจะทำงานทันทีนะแล้วเราอยากจะให้ขับเคลื่อนได้จริงเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย
ครับ ครับ
ประชาชนเป็นผู้ตัดสินนะเราอย่าเพิ่งไปคิดว่าประชาชนจะไม่เลือกอะไรเหตุผลผมมีไม่ใช่ว่าผมไม่มีเหตุผลถูกไหมครับ
อ๋อเข้าใจเข้าใจ ผมเชื่อว่าวางอย่างนี้มันก็เป็นความเชื่อมันเป็นอุดมการณ์ที่วางกันเอาไว้ไอ้ไอ้ตรงนี้ผมเข้าใจแต่ต้องอย่าลืมนะ
ครับ
ถ้าในความผมพูดถึงความจริงทางการเมืองนะถ้าชาวบ้านเขาเลือกเขาเลือกเพราะความเป็นพลเอกรังสีเขาไม่ได้เลือกพรรคเศรษฐกิจนะถ้าเขาเลือกเขาก็อยากจะเห็นพลพลเอกรังสีอยู่ในจอเรดาร์การเมืองนะ
อ้าวก็ผมอยู่เบอร์สิบถ้าประชาชนเลือกพรรคเศรษฐกิจได้สามสิบตำแหน่งผมก็อยู่ในจอการเมืองอยู่ดีถูกไหมครับ
โอ้แต่โอ้
คือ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 เราอย่าไปคิดแบบการเมืองแบบแบบเก่าๆ
อ๋อโอเคเข้าใจอ๋อถ้ามุมนี้ถ้ามุมนี้ถ้ามุมนี้มันก็ท้าพิสูจน์
อ๋อ อืม อืมวัดใจ
ถ้ามุมนี้
คือผม
ประชาชนละกัน
มันท้าพิสูจน์
ตั้งใจ
ถ้าอยากได้อืม
อืม
พรรคพรรคเศรษฐกิจตั้งใจที่จะมาแก้ปัญหาแล้วก็แบ่งงานกันแล้วชัดเจน
ครับ
ค่ะ
ประชาชน ก็ไปพิจารณาดูว่าสิ่งที่ผมคิดเนี่ย
ครับ
มันมีผลประโยชน์กับประเทศชาติกับประชาชนหรือเปล่า
ครับ ครับ
อืม
นะครับ เพราะว่าผมจะอยู่เบอร์หนึ่งหรือเบอร์เบอร์ผมจะอยู่เบอร์อะไรก็ช่างเนี่ย
ถ้า ครับ
ถ้าเกิดประชาชนให้ภารกิจจำนวนมากเราก็เข้ามาแก้ตามแผนยุทธศาสตร์ของพรรคได้
โอเค
อืม
การจะได้ปาร์ตี้ลิสต์ถึงสิบคนเนี่ยนะครับมันต้องได้กี่ล้านเสียงครับที่คำนวณไว้คร่าวๆนะฮะ
ก็ประมาณ สามถึงสี่ ล้านเสียงซึ่งจริงๆแล้วคุณดนัยจะทราบยังไงประชาชนอาจจะตัดสินใจเลือกพรรคเศรษฐกิจ สามสิบล้านเสียงก็ได้เพราะว่ามัน
อืม อ๋อครับ
มันก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วในโลกนี้ถูกไหมครับ
อืม
อืมอืม
ค่ะ
อันนี้คือผมตั้งใจคือผมจะ
อืม
มีทางเลือกให้ประชาชนแต่ถ้า
ครับ
อืม
คิดว่าแต่คิดว่าประชาชนส่วนใหญ่ถ้าคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ผมก็ยอมรับนะครับแต่ผมจะไม่ไปเดินตามการเมืองเก่าๆซึ่งมันไม่ประโยชน์คุณก็เห็นอยู่แล้วว่า
ครับ
อืม
มันออกมาแล้วประเทศเละตุ้มเป๊ะแบบนี้ถูกไหมเศรษฐกิจเรา
โอเค
อืม
ก็ตกต่ำการคอร์รัปชันก็แผ่ไปทั่วประเทศ
อืม
นะรอบนี้คือผมต้องการเข้ามาบริหารจริงๆแต่การการที่จะเข้ามาแก้ไขวิกฤตสามวิกฤตใหญ่ๆเนี่ยมันต้องใช้เสียงข้างมาก
ค่ะ อ่ะวัดใจ
ครับ
นะฮะ
ประชาชนแล้วกันรอบนี้
ครับ
ถูก
อืม
ครับ
ครับถูกครับ
ค่ะ
ครับครับคำถามสุดท้ายเลย
ค่ะ
คุณรังสีการวางตัวคุณคลิปโปตระนันเป็นปาร์ตี้ลิสต์อันดับหนึ่งวางตัวคุณพีรพลกนกวิไลเป็นปาร์ตี้ลิสต์อันดับสองคุณอังสนาเนียมวณิชกุลอันดับสามนะครับ
โอตนา วันที่กุล
สามสี่คนนี้เป็นมือโปรเป็นมือบริหารที่จะมาผลักดันเมกะโปรเจกต์ได้เลยครับ
คือไม่ไม่ใช่ฮะผลักดันเรื่องกฎหมายครับ
ผลักดันเรื่องกฎหมาย
ครับ
อ๋อ
อืม
เบอร์หนึ่งถึงเบอร์เก้านี่ทำทำงานในสภานิติบัญญัติ
ทำด้านกฎหมาย
อย่างเดียวเลย
ครับเราแก้กฎหมายข้อสามข้อสี่
ให้มาเป็นสสใช่ไหมให้มาเป็นส
อืม
ใช่ครับ
สเข้าสภาไปแก้กฎหมาย
ถูกต้องครับ
อืม
อืม
ถูกครับส่วนผมเนี่ยถ้าประชาชนเลือกผมถึงแล้วพรรคเศรษฐกิจได้เป็นผู้นำรัฐบาลผมก็อยู่ฝ่ายบริหารผมแยก
อ๋อ ถึงเบอร์สิบ
โอเค
กันเลย
อ๋อก็จะ
เพราะเพราะเมืองแล้วเมืองไทยจะเห็นชัดเจนว่าวันนี้อำนาจนิติบัญญัติกับอำนาจบริหารแยกจากกันจริงๆ
อืม
โอเคโอเคถ้าถ้าได้สสตั้งแต่สิบคนขึ้นไปมันการันตีว่าพรรคเศรษฐกิจมีโอกาสสอดแทรกเข้าไปร่วมรัฐบาล
อืม
ชัดเจนถูกไหมฮะ
อืม
อืม
คือนโยบายของผมเนี่ยแค่สแค่เป็นพรรคร่วมเนี่ยผมคิดว่ายังทำลำบากเลยเพราะว่าพรรคร่วมก็ต้องทำตามนโยบายของพรรคหลักถูกไหมครับที่เป็นรัฐบาล
ใช่
อืม
ใช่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 เอาละครับ
อันนี้ผมกำลังพูดถึงความเป็นไปได้และความจริงใจของพรรคผม นะผมผมจะไม่แค่ว่าเล่นการเมืองแค่อยากจะเป็นสสเป็นรัฐมนตรีแล้วประเทศชาติย่อยยับอยู่แบบนี้นะครับ
อืม ครับ โอเคโอ้สุดยอดสุดยอด
อ่ะ เป็นความคิดมุมใหม่แล้วกัน
เอาใจช่วยเอาใจช่วยคุณรังสีเอาใจช่วยคิดใหม่ทำใหม่จริงๆเอาละครับกราบขอบพระคุณมากครับ
อืม อ่า ถือเป็นความคิดใหม่ๆแล้วกันนะคะของการเมืองไทยขอบคุณค่ะ
ครับครับขอบคุณมากครับคุณดนัยคุณอมรรัตน์ครับและท่านผู้ชมทางบ้านครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจนะคะ พลเอกรังสีกิติยานทรัพย์ค่ะ
เออ
โอ้โห
ก็ก็ก็
ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะ
นอกกรอบจริงๆนะ
ใช่ มันอาจจะคิดไม่เหมือนกับที่การเมืองเขาคิดกัน
มันท้าพิสูจน์นะ
เออ
เป็นหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจเป็นแคนดิเดตนายกอันดับหนึ่งของพรรคเศรษฐกิจแต่ยอมลงปาร์ตี้ลิสต์
อืม อันดับสิบ
อันดับสิบ
อืม
ก็พูดกันง่ายๆเป็นการท้าพิสูจน์บอกกับชาวบ้านบอกกับสังคมว่าอยากได้ผมไหมล่ะ
ถ้าอยากได้เปลี่ยน อยากได้เขาเปลี่ยนก็เลือกให้ถึงสิบคน
ถ้าอยากได้ผมช่วยเทคะแนนปาร์ตี้ลิสต์เพื่อให้พวกผมเนี่ยได้ปาร์ตี้ลิสต์สักสิบคนเข้าไป
ไปลงคะแนนให้ได้สิบ อืม
โอ้สุดยอดนะ
อ่า เป็นมุมการเมืองที่แล้วแต่จะคิดนะคะ อืม